เราทุกคนล้วนมีเป้าหมายในชีวิต ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของใครหลาย ๆ คนคือ การมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การงานดี ชีวิตดี งานที่ทำให้เรามีเวลาได้ใช้ชีวิต สร้างความสุขให้กับตัวเอง หรือคนที่เรารัก นี่คือกุ้งหนึ่งและเอกผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะไปทำงานที่ต่างประเทศ โดยการไปทำงานที่ต่างประเทศอย่างถูกกฎหมายนั้น สามารถทำได้ ห้า วิธีด้วยกัน ซึ่งทั้ง สาม คนเลือกที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ผ่านกรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงาน เนื่องจากได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรม ที่สำคัญไม่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ ด้วยหวังว่านี่จะเป็นโอกาสที่ทำให้พวกเขามีรายได้ที่ดี มั่นคง และนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย โดยข้อมูลในเว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน จะมีรูปแบบงาน คุณสมบัติและทักษะตามที่นายจ้างกำหนดไว้ให้เลือกมากมาย เตรียมตัว เตรียมคุณสมบัติและทักษะให้พร้อมสำหรับเดินทางไปทำงานต่างประเทศ เช่น เรียนภาษา ทดสอบฝีมือ ทดสอบภาษา สัมภาษณ์ ตรวจประวัติอาชญากรรม ตรวจสุขภาพ เข้ารับการอบรมตามหลักสูตร ก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศ เกี่ยวกับหลักกฎหมาย ระเบียบ วัฒนธรรม การเตรียมความพร้อมต่างๆ เมื่อคุณเจองานที่ใช่ มีคุณสมบัติที่ครบตามเกณฑ์ที่บริษัทหรือนายจ้างกำหนดไว้ และผ่านการสัมภาษณ์แล้ว อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือการสมัครเป็นสมาชิกกองทุน เพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ เพื่อเป็นหลักประกันให้มั่นใจว่าเราจะได้รับการดูแล และได้รับสิทธิประโยชน์อย่างเหมาะสม เมื่อมีเหตุไม่คาดคิดในขณะทำงาน ตลอดระยะเวลาของการเป็นสมาชิก ซึ่งกุ้ง หนึ่ง และเอกก็สมัครเป็นสมาชิกกองทุนเช่นกัน โดยมีอัตราค่าสมาชิกเพียง สามร้อย สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาทเท่านั้น โดยการสมัครกองทุนนั้นจะได้รับสิทธิประโยชน์ครอบคลุมหลากหลายด้าน เพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ และตอนนี้พวกเขาทั้งสามก็พร้อมแล้ว ออกเดินทางกันเลย เมื่อกุ้ง หนึ่ง และเอกเดินทางถึงประเทศปลายทางอย่างปลอดภัย พวกเขาเริ่มทำงานเก็บเงินส่งให้ที่บ้านตามที่ตั้งใจไว้ ตัวอย่างกรณีหากเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นกับสมาชิก เช่น กรณีสมาชิกเกิดอุบัติเหตุขณะทำงานจนทุพพลภาพในระหว่างที่เป็นสมาชิกกองทุน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จ่ายเป็นเงินช่วยเหลือคนละ สามหมื่น บาท กรณีประสบปัญหาต้องเดินทางกลับประเทศไทย ก่อนสิ้นสุดการเป็นสมาชิกกองทุนเนื่องจากภัยสงคราม ปัญหาความไม่สงบ ภัยธรรมชาติ หรือโรคระบาด จ่ายเป็นเงินช่วยเหลือคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จากสองตัวอย่างข้างต้น ทุกกรณีสมาชิกกองทุนต้องกลับมายื่นคำร้องที่ประเทศไทย กรณีสมาชิกกองทุนเสียชีวิตจ่ายเป็นเงินช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ทายาทโดยธรรม เช่น สมาชิกกองทุนประสบอันตรายก่อนไปทำงานในต่างประเทศจนถึงแก่ชีวิต จ่ายเงินสงเคราะห์เหมาจ่ายคนละ สามหมื่น บาท หรือสมาชิกกองทุนเสียชีวิตในต่างประเทศ จ่ายเงินสงเคราะห์เหมาจ่าย สี่หมื่น บาท เป็นต้น ซึ่งทายาทจะต้องเป็นผู้ยื่นคำร้อง โดยเอกสารหลักสำคัญที่ต้องใช้ในการยื่นคำร้องขอรับเงินสงเคราะห์จากกองทุนมีดังต่อไปนี้ สำเนาหนังสือเดินทาง สำเนาสัญญาจ้าง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาใบอนุญาตทำงาน หรือสำเนาบัตรวีซ่าทำงาน ใบรับรองแพทย์จากสถานพยาบาลที่เข้ารับการรักษาตัวในต่างประเทศ ใบเสร็จรับเงิน อาทิเช่น เป็นค่าพาหนะ ค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาล สำเนาใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อ สกุล หนังสือมอบอำนาจ กรณีมีการมอบอำนาจ สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำร้อง ธนาคารใดก็ได้ พร้อมกรอกแบบแจ้งข้อมูล การรับโอนเงินผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online สำหรับสมาชิกกองทุนจะได้รับความคุ้มครองตามระยะเวลาสัญญาจ้าง และหากยังทำงานอยู่ในต่างประเทศ จะได้รับการคุ้มครองอีก ห้า ปี นับแต่วันครบกำหนดตามสัญญาจ้าง หรือวันที่สัญญาจ้างสิ้นสุดลง ระยะเวลาการยื่นคำร้องขอรับการสงเคราะห์ภายใน สอง ปี นับแต่วันที่เกิดสิทธิ์ สถานที่ยื่นคำร้อง ศูนย์กลาง กลุ่มงานกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ กรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงาน สำนักงานจัดหางาน กรุงเทพมหานคร พื้นที่ หนึ่งถึงสิบ ภูมิภาค สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด ในการเป็นสมาชิกนั้นยังเป็นการช่วยเหลือกองทุนเพื่อส่งต่อโอกาสให้คนรุ่นถัดไป สามารถไปทำงานที่ต่างประเทศได้อีกด้วย และนี่คือตัวอย่างจากกุ้ง หนึ่ง และเอกกับการวางแผนและออกแบบชีวิตของผู้ที่ไปทำงานในต่างประเทศ ที่เป็นหลักประกันและความอบอุ่นใจ ให้พวกเขาสามารถทำงานอย่างไร้กังวล เก็บเงิน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จ ความสุขและความสำเร็จเหล่านี้ก็เป็นของคุณทุกคนได้